จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะพามาทำขนมปังเนยน้ำตาลค่ะสำหรับใครที่มองหาอาชีพ หรืออยากจะเพิ่มสินค้าในร้านนะ วันนี้อุ๋ยก็มีสูตรที่มีความหลากหลายของสีค่ะ สูตรเนยสดของอุ๋ยวันนี้ค่ะ เป็นสูตรทำขายได้เลยนะ อุ๋ยจะบอกละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเนยสดกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูส่วนประกอบตัวอื่นกันก่อนค่ะ ก็จะมีนะ ส่วนของน้ำตาลทรายค่ะ อุ๋ยแนะนำให้ใช้น้ำตาลทรายที่มีเม็ดที่เขาละเอียดนะ มันจะทำให้ดูน่าทานนะเวลาที่เรา จุ่มหรือชุบนะ แล้วก็ขนมปังค่ะ ส่วนของขนมปังค่ะ ใครจะไม่ใช้ฟาร์มเฮาส์หรือจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะ แต่อุ๋ยเน้นย้ำค่ะ ขนมปังของเขาจะต้องนิ่มนุ่มอีกหลายยี่ห้อค่ะ ที่คุณภาพก็สามารถใช้แทนกันได้แต่ราคาก็จะประหยัดลงนะ ถ้าเกิดหาไม่ได้เนาะก็สามารถใช้ของฟาร์มเฮาส์ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดขนมปังอร่อยทานเนยยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยค่ะ สำหรับเนยค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะแบบนี้นะ สามารถเก็บไว้ได้ถึงสองเดือนเลยนะ ตัวนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่แช่เย็นนะไว้ข้างนอกได้แค่สามวันเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเกินกว่านั้นให้ใส่ตู้เย็นค่ะ เวลาใช้ก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ เราก็แค่เอาออกมาให้เขาละลายเนาะก่อนอื่นค่ะ เรามาตีเนยกันก่อนเลยค่ะ นี่เลยนะ วันนี้ค่ะเนยที่อุ๋ยจะใช้นะ จะเป็นเนยเค็มตัวนี้ค่ะ เป็นเนยชนิดเค็มตัวนี้เลยนะ อุ๋ยจะใช้ค่ะ ปริมาณครึ่งกิโลค่ะ ห้าร้อยกรัมนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาคลายความเย็นสักครู่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะสำหรับเนยเค็มนะ ใครบอกว่าเราไม่มีเนยเค็มเป็นเนยจืดได้ไหมได้ค่ะ แต่ทีนี้เวลาเราทำอ่ะในการกะปริมาณของการใส่เกลือค่อนข้างที่จะยากนะอุ๋ยเลยแนะนำค่ะ ให้ใช้เป็นเนยชนิดเค็มค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเติมเกลือแล้วนะ ถุงนี้นะจะหนึ่งกิโลค่ะ เราก็จะใช้ครึ่งกิโลนะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ตัดทีละครึ่งเนาะอุ๋ยก็ใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเนยของเราเริ่มละลายนะ เราก็ตีค่ะ ตีเนยเลย ถามว่าใครไม่มีเครื่องตีสามารถใช้เป็นตะกร้อตีได้นะ แต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ หลังจากที่เรา ตีจนเขาขึ้นฟูแบบนี้แล้วนะ ให้เพื่อนค่ะ ใส่นี่เลยค่ะ มาการีนหรือจะเรียกอย่างหนึ่งคือเนยเทียมนะคะ ถ้าเกิดมาการีนหรือเนยเทียมเขาจะไม่แช่เย็นนะ สามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิข้างนอกได้เลยค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้หนึ่งกิโลค่ะ แล้วเราก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะเราก็ ใช้พายเนาะคนเขาให้เข้ากันหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะมาตีกันค่ะ จะได้ตีง่ายๆนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตีนะ หลังจากเราตีนะจนเขาขึ้นฟูแบบนี้แล้วค่ะเนยเค็มแล้วก็มาการีนนะก็ผสมรวมกันเรียบร้อยแล้วค่ะเรามาใส่นมข้นค่ะวันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นนมข้นหวาน ตามมะลิตัวนี้เลยนะ ปริมาณของเขาอะที่กระปุกอะก็จะเขียนว่าสามร้อยแปดสิบกรัมตัวนี้เลยนะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะ แล้วเราก็ตีเลยค่ะ นี่ค่ะเนยตัวนี้นะสามารถทำเป็นเนยที่เขาย่างขายได้เลยนะขนมปังปิ้งขนมปังสดสามารถใช้เนยตัวนี้ได้เลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะ เราก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะให้เราหาภาชนะปิดให้มิดชิดนะอย่าให้มีอะไรลงค่ะสามารถเก็บไว้ได้สามวันเลยนะสำหรับเกินกว่านั้นก็ให้ใส่ตู้เย็นค่ะวันนี้นะอุ๋ยก็จะมีวิธีการใช้หลังจากที่เกินกว่าสามวันนะเราจะต้องเก็บยังไงนะนี่ค่ะเราก็มาตักค่ะใส่ภาชนะไว้เลยนะ สำหรับใครที่ทำทานเองนะอยากทำทานเองค่ะสามารถปรับลดปริมาณลงได้เลยนะหรือใครจะกลับไปดูสูตรเก่าที่อุ๋ยเคยทำไว้ให้แล้วนะสูตรนั้นก็จะเป็นการทำกินแบบง่ายๆนะวันนี้อุ๋ยก็เลยเอาต้นทุนของเนยมาฝากค่ะเพราะเนยที่อุ๋ยใช้วันนี้เป็นเนยที่เขาใช้สำหรับการทำขายเลยค่ะราคาก็ ประมาณสักร้อยเก้าสิบนะถ้าเกิดอุ๋ยจำราคาไม่ผิดนะ ปิดฝานะแล้วใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีไอเดียนะสำหรับใครจะอยากจะทำขายเพื่อเพิ่มความน่ากินให้กับเมนูของเรานะเราก็แยกเนยออกมาเลยนะอุ๋ยก็ใช้วิธีการแยกมาแบบนี้เลยนะหลังจากที่เราได้ส่วนของเนยแล้วนะนี่ค่ะ เราก็จะเพิ่มสีสันให้กับเมนูค่ะ แล้วแต่เลยนะใครอยากจะได้เป็นสีอะไรเราใช้สีผสมอาหารผสมลงไปได้เลยค่ะถามว่ามีความจำเป็นไหมไม่มีความจำเป็นค่ะแต่ใครอยากจะจะให้ขนมของเราค่ะมีสีสันที่ดูหลากหลายแล้วไม่น่าเบื่อค่ะอุ๋ยก็จะใช้วิธีนะใส่ค่ะ วันนี้อุ๋ยมีสีฟ้าค่ะ อุ๋ยก็จะใส่สีฟ้าลงไปนะ เป็นสีผสมอาหารค่ะเพื่อเพิ่มนะให้ดูสีสันดูน่าทานค่ะเราก็คนเลย หรือใครจะใช้เครื่องตีก็ได้เหมือนกันเลยนะไหมนี่ค่ะ อุ๋ยก็ย้ายมาตีในกระมังเนาะมันค่อนข้างที่จะคนง่ายค่ะ เพิ่มความน่าทานให้กับเมนูค่ะ จะได้ดูไม่น่าเบื่อเนาะ ใครทำขายก็จะมีสีสันหลากหลายค่ะ แต่วันนี้สีอุ๋ยมีแค่นี้เองนะอุ๋ยก็จะมีแค่ สามสีคือสีเหลืองสีธรรมชาติแล้วก็สี ฟ้าค่ะ ที่มาเราตีมาแล้วนะ จะได้เป็นสีเขียวค่ะ เขียวมิ้นท์แบบนี้นะคะ ใครอยากจะใช้เป็นสีอื่นก็สามารถซื้อแล้วก็ดัดแปลงกันได้เลยค่ะ เพิ่มสีกันได้เลยนะ ยิ่งมีหลายๆสีนะ ยิ่งน่าทานเลยค่ะ สีแดงสดตัวนี้ค่ะ เวลาเราหยดกับสีเหลืองค่ะ จะไม่ออกแดงแจ๊ดนะ เพราะว่าเนยของเราเป็นสีเหลืองค่ะ ใส่ไปนิดนึง แล้วเราก็คนเลยค่ะ เราก็จะได้เป็นสีแบบนี้เลยนะ มันจะไม่แดงแป๊ดค่ะ นี่ก็เก็บมาได้ วันนี้เข้าเป็นวันที่สองแล้วนะ เพื่อนๆสังเกตค่ะ เขาจะมีคราบน้ำมันแบบนี้เห็นไหมคะ เราก็แค่ใช้ช้อนนะ คนค่ะ ก่อนที่เราจะทานะ นี่ค่ะ เรามาดูนะ หวิก็จะใช้เป็นแพ็คแบบนี้นะ เขาก็จะมีขายค่ะหวิว่าเขาห่อค่อนข้างที่จะสะดวกทำง่ายสำหรับใครที่ห่อแบบเป็นถุงไม่เป็นนะ ถามว่าต้นทุนแพงไหม ไอเนี้ยอุ๋ยซื้อมาห้าสิบใบเนาะ สี่สิบสามบาทตัวนี้นะ มันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ บางพื้นที่ก็อาจจะไม่ใช่ราคานี้นะ เพื่อนๆลองหาดูค่ะ เทน้ำตาลไว้รอเลย ค่อยๆเทค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปทีละสีนะ เดี๋ยวจะทำสีเหลืองก่อนค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานำขนมปังนะ มาหั่นเลยค่ะ หวิจะตัดขอบออกนะ เพราะมันจะแข็งนะ เขาจะมีมีดหั่นขนมปังแยกต่างหากนะ ไม่มีสามารถใช้มีดแบบหวิก็ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดเราใช้มีดตัวนั้นน่ะ คือเขาจะหั่นได้สวยนะ นี่ค่ะ หั่นขอบออกเลย หลายๆคนคิดว่าทำไมเนยจะต้องมีหลายสีนะหรือว่ามันสำคัญมากเลยค่ะ มันสามารถเพิ่มยอดขายได้เลยนะ เพราะอยากจะลองนะ เพราะสีสันมันดูน่าทานนะ เพื่อนๆลองทำดูนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตัดนี้เสร็จแล้วนะ เราก็ ทาเนยเลยค่ะ ความหนาของเนยก็แล้วแต่เลยนะ อย่าทาหนาเกินไป แล้วก็อย่าทาน้อยเกินไปค่ะ ทาเยอะเกินก็จะทำให้เลี่ยนค่ะ เราทาพอประมาณค่ะ ในชั้นที่หนึ่งค่ะ ให้เราทาเยอะหน่อย แล้วเราก็ประกบค่ะ ชั้นที่สองนี้เราก็ทาไม่ต้องไม่ต้องเยอะแล้วนะ เพราะมันมีทั้งหน้าทั้งหลังแล้วค่ะ ส่วนในชั้นที่ สามเราก็ทาหนา ขึ้นมาอีกค่ะ เหมือนชั้นแรกเลยนะ แล้วเราก็ประกบลงไปเลย ค่ะ แล้วเราก็หั่นครึ่งเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาทาค่ะ เนยลงไปอีก ค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็จุ่มไปในน้ำตาลเลยค่ะ นี่ค่ะแบบนี้นะ สำหรับใครทำขายนะ ก็ซื้ออุปกรณ์ได้เลยค่ะ เขาก็จะมีนะ ไม่ว่าจะเป็นมีด มีดหั่นขนมปัง แล้วก็พายนะ เวลาทาจะทาง่ายค่ะ นี่อยู่ใช้ช้อนนะ จะทายากเล็กน้อยค่ะ เวลาเกลี่ยเกลี่ยยากมากเลย วิหาอุปกรณ์ไม่เจอนะ แล้วตอนนี้คือไม่ได้กลับไปบ้านแม่แล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะ อุ๋ยก็หาอุปกรณ์เท่าที่มีค่ะ แล้วเราก็วางทับลงไปเลยค่ะ ก่อนหั่นนะ ให้เพื่อนๆแน่ใจก่อนค่ะว่าเราวางไว้ดีแล้วนะ ค่ะ แล้วเราก็มาทาตัวของเนยเลยค่ะ แล้วเราก็จุ่มไปเลยค่ะ ส่วนขอบนะ เราก็ทำเก็บไว้ทานเองค่ะ หรือใครมีลูกค้าประจำนะ ก็สามารถทำนะ เป็นของแถมให้ลูกค้าได้นะ แล้วแต่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หรือใครจะตีเนยสดขายก็ได้นะ นี่เลยค่ะ แพ็คเป็นกระปุกค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราใส่ตู้เย็นนะ ก่อนเราจะใช้ค่ะ เราก็แค่ออกมาให้เขาละลายเห็นไหมคะ เขาก็เริ่มละลายแล้ว นี่ค่ะ เราก็ใช้ได้เลยค่ะ พอใช้เสร็จเราก็เอากลับใส่ตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ